หมดโอ้ย
คนอื่นก็ทำงาน
แล้วผ่านลงตัวนี้ป๊อปนี่ตัวเทพ
โอเค
มืออย่างนี้
ลงไว้ไม่ต้องอัพอะไรแค่แบบ ไว้ไว้แบบ
อืม
บูทดูอะว่ามันได้ไหม ใช้อะไรต่อการ์ดอะไรการ์ดเทสเหรอ เอามายัง
ยังค่ะพี่
เหมือนเตรียมนะ เหมือนเตรียมของแบบ
ไม่หมดไม่หมด
เอา power อะไรมา
แต่ก็ยังเตรียมไม่ครบอยู่
อืม พลิกถ่ายพลิกดูบอร์ดอะไรดูก่อนนะมีตำหนิอะไรมาไหม มีมุมตกมีอะไรมาไหมพลิกดูก่อนให้ทั่วเดี๋ยวมีแกะออกมาก่อน ถ่ายไวถ่ายแรงอะไรแบบ ให้ใช้ ช่างป๊อป
เปิดยังไงอะ กำลังได้ที่เลยตอน ไม่หมดหมดแล้ว
อืม โอเค
วอยปิดไม่สนิท น่าจะจากเรา
อ๋อ
วอย ซี พี ยู ก็ ใส่ เอ็ม ดับ ทู
ติดแล้วป๊อป
กำลังพี่
เปิดแล้ว
เปิด
เอาพูด เดี๋ยวไปแก้งานป๊อปเลยนะ ไม่ยำต่อไฟในชุดน้ำพัดลมไหมมันจะมีไฟ ติดแล้วแหละ อันนี้ใส่ เอ็ม ทู เหรอ ใส่ เอ็ม ทู ไปยัง
ใส่ไปแล้ว
รีทีนึงก่อน อืม Windows หมุนอยู่ใช่ไหม
อะไรนะ เอส เอส ดี SATA
เอาของซัมซุงมาลง อ่ะเดี๋ยว shutdown ก่อน shutdown อันนี้ให้ดูกัน boot เอ็ม ทู boot เอส เอส ดี ใน เอ็ม ทู ก่อน เดี๋ยว ป๊อปทำ ลงแล้วก็ถ่ายคลิปให้เขาดูลองกับ เอส เอส ดี SATA นี่ลอง เอส เอส ดี M เอ็ม ทู ก่อนว่ามัน บอร์ดมันบูตได้ปกติ ดับแล้วนะเปิดไม่เขาบอกว่า เขาบอกว่าเปิดมาแล้วมันไม่บูต ต้องเลือกบูตตลอดเลย เอ็ม ทู บูตได้นะ ปกติไม่ต้องตั้งค่าอะไรเปิดก็บูตได้เลย
อือฮึ
driver เข้าแล้ว ดูสเปค สักหน่อยถ้างั้น โอเค นี่ก็น่าจะสั่ง โค้ดสองหกเจ็ดศูนย์ว่ะ แล้วเราใส่สองหกเจ็ดหกหรือเปล่าวะ โอเค น้อง อัพคลิปส่งลิงก์มาให้พี่โทรศัพท์น้องนะ อัพคลิปส่งลิงก์มาให้พี่
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว